อ่าเช้านี้นะคะครัวคุณแก้วสัญจรจ้าทำงานบุญให้กงนะคะร้อยวันข้าวต้มปลากระพงจ้า ค่ะ ตามด้วยของหวานน้ำลำไยจ้า ปลามันล้นหม้อใส่ไม่หมด คนอย่างนี้นิดนึง ใส่แล้ว มันล้นจริงๆนะคะเนี่ยหม้อเล็กไปนิดนึงนะคะ อุ้ย พร้อมเสิร์ฟค่ะ